อุปช่อนอีกแล้ว อย่างนี้ก็เป็น ตัวทากลิ้นหมานะครับหรือแมงลิ้นหมานะครับ โดนอีกแล้วท่านผู้ชม สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิม <laughs> พามาปักเบ็ดนะครับ เหยื่อที่ใช้นะครับผม นี่ครับ เป็นลูกปลาหมอนะครับ นี่ครับ แล้วก็วันนี้มีสูตรเด็ดด้วยนะครับผม สูตรเด็ดของผมก็ นี่ นี่นะครับ อยู่ข้างในเต็มเลย ก็เป็น ที่ทางเหนือเรียกขี้ตึกผ้าทางอีสานเรียกแมงลิ้นหมา ดูลักษณะของเขานะครับ จะตัวแบนๆนะครับ ตัวแบนๆมียางนะครับชอบอาศัยอยู่ที่เย็นๆตามต้นกล้วยตามอะไรนะครับแล้วเวลาตอนกลางคืนเขาจะออกมาไต่ ไต่ กับพื้นหญ้าหากินหญ้าหากิน พวกเนี้ยเราก็ไปจับมาเกี่ยวเบ็ดนะครับเป็นเหยื่อที่ว่า ดีที่สุดนะครับ สำหรับหน้าแล้งหรือเดือนหน้าหนาวนะครับเพราะว่าเราหาไส้เดือนไม่ได้ หา บางทีเราหาปลาหมอไม่ได้เราเอาไฟฉายติดหัวเราเดินส่องตอนกลางคืนเจอแน่นอนครับตัวนี้ครับผมเหยื่อสุดเด็ดนะครับอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปลงใส่กันเลยครับผมเพื่อการไม่เสียเวลานะครับ อุ้ย โอเคท่านผู้ชมก็ได้ถึงหมายนะครับสภาพหมายก็จะเป็นบริเวณอย่างนี้นะครับผม ก็ฝั่งหนึ่งเป็นนาอีกฝั่งหนึ่งเป็นสวนนะครับสวนงิ้วนะครับผม ก็มาเดี๋ยวเราลง มาปักเบ็ดกันเลย หลังแรกผมจะใช้เป็น เหยื่อปลาหมอนะครับ ลักษณะการเกี่ยวก็ จะเกี่ยวตรง กลางตัวนะครับ ลักษณะนี้ครับผม ไป อ่ะ แล้วก็ อีกสูตรหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะไม่เกี่ยวยากนะครับ เกี่ยวง่ายๆ หักมาเลยครับ ปุ๊บ แค่นี้พอครับผม ก็ใส่ ลงประมาณสัก เกือบคืบนะครับ เหยื่อลงพื้นนะครับ โอเค ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับท่านผู้ชม อากาศเย็นมากครับผม มือแข็งหมด ขับมอเตอร์ไซค์มานะครับผม ก็ ไป เดี๋ยวผมพาไปยาม นะครับ รอพานโบเดินเดินเดินตามมาทีหลังนะครับผม อากาศเย็นนะครับผม พูดพิธีตุกๆครับ โอเค เดี๋ยวเรา ไป ดูเบ็ดกันเลยครับผม โบมานู่นครับผม ไป อากาศเย็นนะครับผม เอาปลาจะกินหรือไม่ โอ้ยดูแล้วยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ โน้นปลาหมอหาย อันนี้ล่ะ อันนี้ดูคันจมๆไป นะครับ โดนปลาอะไรไม่รู้ตี หลุดนะครับหลังนี้ มาดูนะครับ หลังนี้ครับ อู้คันคันหักเลยครับ คันหักเลยท่านผู้ชม แต่ยังไม่เห็นตัวปลา คือปลาอะไร ร่องรอยหักเลย นี่ อ้าว เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นดูครับมันคือปลาอะไร โอ้ดึงดึงดึงแรงด้วย ดึงแรงอยู่ด้วย อุปช่อน ปลาช่อนครับปลาช่อน โอ้ ปลาช่อน เฮ้ย โอ้ดูครับกินคันผมหักเลย อืม ว้าว เอา คืนขอท่านผู้ชม ลึกด้วย นะครับปลดไม่ได้ครับผม โอ้ย เอาแล้วหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มแต้มที่หนึ่งครับผม เก็บมาหลายคันแล้วแต่ไม่โดน รอบนี้โดนครับ ไปถัดไปต่อไปครับผม โอ้ท่านผู้ชม เอาแล้วเอาแล้ว ดูคัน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 ก่อนดูคันก่อนดูคันก่อนดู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 นี่ครับผม เอาละเอาละเดี๋ยวผมถอดละ ถอยกัน ไปไปอุปช่อนอีกแล้ว อืม เออ ขาดไปแล้วครับท่านผู้ชม หักนะครับ เฮ้ย โอ้ อันแน่ สองแต้มแล้วท่านผู้ชม แต้มแล้ว มาหักคันทิ้งเถอะ มัน เดี๋ยวมันจะเป็นติด อันอื่น แต่หลังนี้ได้ อากาศเย็นนะครับท่านผู้ชม ไปละสองตัวแล้วฮ่าฮ่าไปอันนี้คือปลาช่อนครับผม อันนี้ปลาหมอยังอยู่ อู้ อ้าว ปลาหมอไปนู่นแล้ว ถอดคันแรงไปครับ อันนี้เป็นเหยื่อไอ้ หลังหลังที่ติดปลาช่อนสองตัวนี้เป็นเหยื่อไอ้ แมงลิ้นหมาหรือหากลิ้นหมานะครับ หรือ กีตือฝ้านะครับ สองตัวนี้ที่ได้นะครับผมเป็นเหยื่อไอ้ตัวนั้นนะครับ ปลาหมอยังไม่โดนสักตัวเลยครับผม เอา อู้หลังนู้นโดนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหลังนี้ก่อน หลังนี้หลุดนะ หลังนู้นโดนโดนโดนครับ ดิ้นมาแต่ไกลเลยครับผม หลังนี้ก็เป็น ตัวทากลิ้นหมานะครับหรือแมงลิ้นหมานะครับ โดนอีกแล้วท่านผู้ชม เอาวันนี้วันนี้เจอแต่ปลาช่อนเดี๋ยวนะ ดูตัวใหญ่ไหม อู้ใสสวยนะครับ อืม เนี่ย หลักฐานยังเต็มปากเลย นี่ครับ เป็นทากลิ้นหมานะครับผม เรียบร้อยไปหนึ่งนะ เรียบร้อยไปสามแล้วครับผมทากลิ้นหมา สามแต้มครับมีแต่ปลาช่อนสวยๆนะครับผม ทากลิ้นหมาทากลิ้นหมา ฮ่าฮ่าฮ่า ทากลิ้นหมาทำงานดีครับวันนี้ วันนี้ใส่เยอะหน่อยนะครับ ประมาณสามสิบหลัง อืม ไป เกมยังไม่จบมีต่อครับ นี่ปลาหมอนะครับ นี่ ผมปักแน่นมากนะครับ กลัวมันหลุดนะครับ ปลาหมอไม่โดนนะครับ อ่ะมันบาดแผลไม่มีนะครับมีน้อยเดียว ปล่อยหายได้ครับ เหยื่อเด็ดก็คือตัวทากลิ้นหมานะครับ หรือ แมงลิ้นหมาหรือขี้ตึกฝ้านะครับไป ตัวนี้มีรอยตีแต่ไม่โดนนะครับ นี่ ตีหลุดขึ้นไปครับถ้าลักษณะการตีปุ๊บตัวทากลิ้นหมาจะห้อยไปตามสายนะครับ จะห้อยไปตามสาย จะไม่ได้กลืนลงท้องนะครับ เหยื่อของเรายังอยู่ครับผม อืม ยังมีดิ้นเลย ปลาหมอครับ อืม อืม ผมปักแน่นนะครับเผื่อปลาใหญ่กินนะครับ เดี๋ยวเราจะ เสียดายนะครับถ้ามันถอดคันไปนะครับ ต่อครับ อืม ดูท่านผู้ชม ทางนี้ ตีดีดลอยขึ้นมาข้างบนเลยนะครับผมนี่ โห นี่คือ เป็นปลาหมอนะครับ ทางนี้ ตีดีดลอยขึ้นมาข้างบน แต่ไม่เป็นไม่มีตัวนะครับ ไม่มีตัวเหมือนกัน อ่าครับท่านผู้ชม ก็ วันนี้อาจจะพลาดเป้าไปนิดนึงครับผม เพราะว่าผมใส่เหยื่อลูกปลาหมอเยอะนะครับ ก็เลยได้ตัวน้อยนะครับผมเพราะว่าวันนี้ ลูกปลาหมอไม่ไม่ค่อยกินเลยครับผมมีตีหลังของหลังแค่นั้นนะครับ แต่ ตัวทากลิ้นหมาหรือว่าแมงลิ้นหมาหรือว่า ขี้ตึกฟ้าเนี่ยครับผมทางเหนือนะครับก็ ทำงานได้ดีนะครับผม ผมใส่ประมาณสิบหลังนะครับผม หรือไม่ถึงนะครับที่ตัวทากลิ้นหมานะครับได้ได้ได้ปลาช่อนสามตัวนะครับผมแต่ ปลาหมอนะผมใส่ตั้งยี่สิบหลังนะครับหรือว่า หรือว่าเกือบยี่สิบหลังนะครับ เลยครึ่งนะครับลูกปลาหมอ ไม่ ไม่ได้ตัวสักตัวครับผม แต่โอเค ต่อไปผมจะใช้ตัวทากลิ้นหมานะครับผม ที่จะ หาล่าปลาช่อนหรือปลาอื่นต่อไปนะครับผม ได้แต่ตัวสวยๆนะครับผมอ่ะวันนี้ต้องล่ำลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปลุ้นกันครับว่าตัวทากลิ้นหมาจะทำงานดีแค่ไหนนะครับผม ไป สวัสดีครับ